แม่หน้าตามีพิรุธเหลือเกินเสริมดวงหรือใส ฮะ
ใบ
เอา
ยังไม่ยอมไป ยังนั่งบนเก้าอี้
อันนี้เรามาด้วยกันปะ อ๋อมากับแฟนนะโดนของ มาจากนครราชสีมาอายุ58ปีนะ ขอให้โชคดี อาตมา ไหนใกล้หลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาปัตถปิโตเวสะภุสะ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 เวสะออกมาออกมาไอผีออกมาออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาออกมา ออกมามาจากไหนออกมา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 เลยออกมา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  ออกมาใครใช้มาออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา ออกมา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 เลยออกมา มายังไง ออกมา ออกมาออกมา ออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนายันโตอนายันโตกายะสังติกันออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา ออกมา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  ออกมากุบารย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 กุบารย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 กุบารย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 กุบารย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 กุบารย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 กุบารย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 กุบารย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 ออกมาเลยออกมาออกมา ออกมาออกมาจากกายนะที่มันสิงสู่แฝงอยู่เนี่ยออกมาออกมาออกมาด้วยเวสะมุสะออกมาออกมาออกมา ออกมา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  ออกมา ออกมา ออกมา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  ออกมามึง ออกมา ออกมาเลยไม่อยากตีคนแก่ออกมา ออกมา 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 ออกมาออกมา ออกมา ออกไม่ออก
มันอยากออกอะมันอยากออก
ออกนะ
มันอยากออก
ออกสิ
ออกไป
ขับออกมาดิขับออกมาเนี่ยในตัว
ออกไป ออกไปออกไปออกไปมึงออกไป
ขับออกมา ขับออกมา ขับออกมาเอาขับออกมา
ออกไปมึงออกไป
ขับออกมา
อยู่กับกูมานานแล้วออกไปออกไปออกไป14 ปีแล้วอาจารย์ออกไป
ออกมา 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 ออกมา
โอ้
ออกมา
โอ้ย
ออกมา ออกมาหลุดออกมา หลุดออกมา หลุดออกมา
โอ้ย
ดึงมาดึงมา
ให้มันออกให้มันออกค่ะ
ออกมา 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 ออกมาถ้า20เป็นเคสพระนะ20หลวงพี่เดี๋ยวต่อเคสที่20นะ โอเคแล้ว อันนี้ผัวใช่ไหม
ใช่ใช่
ไป ไป ออกไปออกไปออกไป ไป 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 ผมตีเบาๆนะผัวนะ ไป ไป ตีเบาๆไป ออกไป ไป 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 ไป
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมาเติมโอ้ยออกไปโอ้ยออกไปโอ้ยออกไปโอ้ยโอ้ย เจ็บโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย เจ็บก็โอ้ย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 
ไป
เจ็บโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย
ไป
มันเป็นก้อนจุกอยู่ที่อก นอนเลยนะ
กินน้ำนะ หายใจลึกนะกินน้ำ เอาน้ำ
มันเป็นก้อนจุกอยู่ที่อกเนี่ยค่ะใหญ่มาก
เอาน้ำก่อน ไล่ออกไป กินนะกินเลย มันจะอ้วกออกมาแล้วมันจะขับออกมานะ ทางมันจะถ่ายออกมารู้ไหม ถ่ายออกมาอ้วกออกมาที่อยู่ในท้องอ่ะที่ก้อนอ่ะกินเข้าไปแล้วน้ำมันมาอาบรู้ไหม อยู่ต่อไปเจ้ายัง
20ไทยเลยไทย
แล้วมันมีลวดมันมีขดลวด ตึงขึงอยู่ในท้องด้วยค่ะ
เอามา เอาไปนั่งข้างก่อนเอาถุงน้ำ